สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย VIP นะครับ ประจำวันอังคารที่ 12 นะครับ สำหรับเมื่อวานฮานอย VIP ออก 37223 ครับ เมื่อวานเด่นฮานอย VIP ไม่มานะครับ ต้องขออภัยครับ ขออภัยสำหรับ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงอ๋อ 3223 37 โอเคครับลุ้นกันต่อวันนี้ครับ แก้มือวันนี้แล้วกัน ก็ฝากไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ถ้าชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ ฮานอย VIP วันนี้เด่นสุด 5 ครับเด่นสุด 5 รอง 0 ครับ ท่านใดเดินทางกลับภูมิลำเนาขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ก็ ติดไหมรถมันติดทุกปีอยู่แล้วช่วงกลับบ้านนะครับ หยุดยาวมาก หยุดยาวช่วงนี้หยุดยาวคือกี่วันนะ5วันเนาะ1 2 3 4 5วันนะครับ 05 25 35 05 25 35 95 09 79 ร้อยมา0ครับร้อยมา0ก็จะเป็น005 055 025 035 095 009 099 079ครับ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ เนี่ย9บนก็ชอบไม่พูดถึง9บนก็ชอบ แต่เอา0ดีกว่าเอาแค่นี้นะครับประมาณนี้นะครับ 1 ทุ่มครึ่งมาลุ้นกันครับขอให้ทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังและไม่กดข้ามโฆษณาขอให้รับทรัพย์กันทั่วหน้าครับวางแผนการเล่นดีๆครับสวัสดีครับผม